เจอกันในไหน ปลากระป๋องอะไรไหน
มีโอกาส ได้มาทางพี่ก็
เอามาพี่
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
แม่กระป๋องกระบี้
วิวสวยวิวงาม
ขวดกระบี้ อยู่ดัด
สองตัวนี่นะ
กระติ๊กกระบี้
ตัวละ10 บาทเอง
แม่ให้ลูกคิดค่ะ
ตักให้มันนี่ หนึ่งจาน
เอ้ย จ้า ตักเขาไปแล้ว
ของคุณตอน
กระป๋องกระป๋อง
น้องมายายกินสวย
กินเอง ไม่อยากกินอีก ให้ไอ้เล็กตักเขา
แข็งไม่เด็กมัน ไม่เด็กของมันไม่ใช่
เอ็มแล้ว หาลูกกิน กินอันนี้มากกว่า
กินขนม